วัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็พาไป
ฮัลโหล
วันนี้พอ
adventure แบบ
สวัสดีค่ะ
บ้านๆนะคะ
สวัสดีค่ะ
คือไปเปิดปูหรือว่าหาปูตามธรรมชาตินั่นเอง
วันนี้นะคะโฟกัสก็มาจับปูที่จังหวัดพังงาค่ะ นี่น้ำมันก็อุ้ยอุ้ยเจอปลาไม่เจอปูแต่ว่า
พอเราได้ปูมาแล้วก็นำไป ปล่อยนะคะ เราก็จะไม่เอาน้องเนี่ยมาทำ
วันนี้ไปไหนกัน
adventure แบบบ้านๆ
อาหาร จะบอกว่าเป็นทริปที่สนุก
ก็คือจะบอกว่าตอนนี้โคลนเต็มเลย แล้วก็
มากๆเลย
ขับรถมาไกลอยู่พอสมควรแล้วก็เดินต่อ
นี่
ดูเส้นทางนะครับ นี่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 คุณตากำลังทำอะไรโฟกัส คุณตากำลังทำทางให้เราลงไปกัน เอ้า ระวังนะลงไป เอาใครจะลงไปคนแรก
เดี๋ยวโฟกัสจะเสียสละมาแล้ว
โอเคค่ะตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะ
ทุกคนมาทำอะไรเขาเรียกว่า
ลงไปเปิดปูนะคะ
แอร์ไปหา
มาเปิดปู
โฟกัสจะลงไปคนแรกเลย ส่วนคนข้างล่างก็คือ
มาทำกิจกรรมเปิดปูกัน
คุณตาของโฟกัสเอง
ก็ทันไปเลยนะ
ลื่นมากเลยนะคะทุกคน
อ่าโฟกัสลงไปคนที่หนึ่ง
นี่จะบอกว่าน้ำเย็นมากๆส่วนคนที่สองนะคะ
เอากิมใจเย็น
ก็คือลูกพี่ลูกน้อง
เดี๋ยวทุกคนจะไปเปิดปูกันดูซิว่าใครจะได้ปูกันบ้าง
คนที่สามก็คือพี่สาวของโฟกัสเองค่ะและคนสุดท้าย
ต้องได้คน
เอ้ยไม่ใช่คนสุดท้ายสิ
เออ
คนผู้ชายนะคะ คือลูกพี่ลูกน้องเหมือนกัน ส่วนตากล้องของเราก็คือแม่ของโฟกัสเอง
เดี๋ยวเราจะลงไป
นี่เราก็ลงไป อยากให้ทุกคนมามากๆเลยนะคะ
เอาเอา
จะบอกว่าน้ำมันใสมากแล้วก็เย็นมากเลยนะคะแต่ว่า
เอาระวังไหนดูซิวิธีการ เดี๋ยวเราจะลงไปดู
ตื้นไปหน่อยว่ายน้ำไม่ได้เลย
โดนหินตามตีนก็
อื
ไม่เกือกเธอมันเดินลำบาก
ม นี่ บรรยากาศดีมากค่ะทุกคนเงียบมากเงียบแบบเงียบสุดๆไปเลย
แม่หยิบไม้นะให้หน่อย
ไม้อะไรเธอ
ไม้นั่นตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น
ไม้
อาทิตย์โดนน้ำได้เลยไหม
ได้เลยลูก เอาพับขากางเกงขึ้นเลย พี่ขีโม มันจะเดี๋ยวมันจะหนัก
แต่ว่าเดินแม่สลับรองเท้ากันได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ลูก เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ใส่ขึ้น อ้าวนู่นนะครับ ทุกคนจะไปเปิดปูกันแล้ว
ไม้ลูกวางไว้อยู่
แม่ไม่เห็นเลยพี่ชู
ก็ท่านหลอกกันไปก็ทันว่า
โฟกัส เอา หันมาบอกก่อนเร็ว เดี๋ยวว่าลูกจะไปขอเปิดปูก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน
โอเคค่ะ หลังจากที่เราเนี่ยไปเปิดปูเสร็จแล้วเราก็
ใส่รองเท้ามาปิดแล้วฟิว
ไปเดินบนสวนยาง อ่า เดินขึ้นไปกันแล้วเราแวะถ่ายรูปกันหน่อยค่ะ หลังจากเปิดปูเสร็จแล้วนะคะ พวกเราก็ไปเล่นน้ำคลองกัน แล้วก็ไปกินกันหน่อยจ้าตำปูปลาร้ายำมาม่า โอ้โห แล้วก็ลาบหมู อันนี้นะคะก็จะเป็นตำปูปลาร้าอีกจานหนึ่งสั่งสองจาน อันนี้เป็นย่าช้องทอดนะคะ อันนี้คือโลบะนะ และปิดท้ายด้วยทอดมันของคุณตา กินข้าวก็ต้องกินหวานไม่งั้นจะเป็นไพร่ค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปกินชานะคะ แล้วเราก็ไปซื้อของเล่นแล้วก็หนังสือกันค่ะ นี่เราไปกินเมจิชา ท้ายทริปวันนี้คือทุกคนกินนมเปรี้ยวก่อนนอนค่ะ ตื่นเช้ามาเนี่ยเราจะได้ถ่ายได้คล่อง นี่ลาไปก่อน
ท้ายคลิปด้วยเจ้าเหมียวสุดแสบนอนในตะกร้า นี่ส่วนตัวนี้นอนบนพื้นน่ารักมาก เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ